จากเหตุการณ์ของปตทนะครับน้ำมันปตทลาวที่อยู่ในสปปลาวครับมีข่าวมากมายเต็มไปหมดเลยนะครับทุกวันเลยครับเช้ากลางวันเย็นก็ยังทำข่าวออกมานะช่องเล็กๆในช่อง YouTube 3-4 สำนักที่ทำออกมาปตทถูกปิดตัวลงกำลังถอนกลับไปเหรอถึงขนาดทำที่มีน้ำมันอยู่เหลือเพียงแค่ 20% แล้วขยี้มันออกมาที่มีความรู้สึกว่ามันไม่เป็นจริงนะฮะวันนี้ผมเลยจะเอาข่าวมาเล่าให้ฟังว่าความจริงเป็นยังไงได้มีคลิปเสียงนะฮะได้สัมภาษณ์ท่านผู้บริหารครับได้ออกมาบอกนะครับว่าเหตุการณ์เป็นยังไงความเป็นจริงเป็นยังไงนะครับและขณะเดียวกันเนี่ยผมก็ได้ให้ทางด้านทีมงานนะฮะในประจำแต่ละแขวงเนี่ยได้ถ่ายทำได้ไปถ่ายมานะครับว่าที่ลาวนั้นเป็นยังไงยังปกติหรือเปล่านะครับ
น้ำมันอยู่ลาวช่วงนี้ขาดแคลนบ่
น้ำมันหวา ก็ธรรมดา ก็ช่วงนี้ก็ไปใส่อยู่ไสก็ ก็มีอยู่เดะ มีอยู่ มีอยู่
บ่ได้ขาดแคลนเนาะ
บ่ได้ขาดแคลนปานใด
เนาะอันนี้ก็รู้สึกว่ามันตื่นเต้นแล้วก็ตกใจเนาะเพราะว่าที่ผ่านมานี่มันเคยมีอันเหตุการณ์อันนี้เกิดขึ้น แต่ว่า ก็ปิดแต่มือเดียวเนาะหลังจากนั้นก็เปิดเป็นปกติแล้ว
ครั้งแรกที่ว่าได้ยินข่าวที่ว่าเขาเจ้าปิดปั๊มน้ำมันอะคือว่าตกใจ ส่วนตัวที่เกี่ยมที่ว่า ตายแล้วเสียขี่รถถีบดีกว่าเสียเลย เพราะว่า น้ำมันนี่มันก็เป็นปัจจัยหลักในการไปมา ในการเดินทางไปเวียกไปการเนาะหลั่งไหลมันเข้าไปเติมน้ำมันเพราะย้านว่าน้ำมันอาจจะบ่พอใช้ อาจจะกลับไปเป็นคือวิกฤตครั้งทำอิด ย้านที่ว่า น้ำมันมันพุ่งสูงเกินไปแล้วน้ำมันจะขาดตลาด ในการปิดปั๊มน้ำมันเนี่ยเขาจะปิด แท้ปิดแต่มื้อเดียว แต่หลังจากมื้อนั้นก็กลับมาเปิดเป็นปกติ
โลกออนไลน์เนี่ยทำให้เข้าใจผิดนะครับคนทั่วไปก็เกิดการสับสนครับนั่นคือมาถามกันเต็มไปหมดเลยนะครับคนที่ไม่รู้เรื่องลาวก็มีคนมาถามว่าลาวแย่แล้วเหรอทำไมไม่มีน้ำมันใช้เหรอปตท.ถูกปิดตัวลงไปเหรอกำลังถอนกลับไปเหรอข่าวเรื่องนี้นี่ไม่ใช่เป็นเรื่องจริงเลยนะครับ หรือแม้แต่ทางด้าน PTT ลาวนะครับที่อยู่ในสปป.ลาวเนี่ยได้ออกแถลงการออกมานะครับประมาณ 3-4 วันก่อน เป็นจดหมายครับออกมา คนที่ในช่อง YouTube นะฮะสำนักข่าวนั้นน่ะขยี้ข่าวออกมาอีกครับว่าจดหมายฉบับนี้มาจับโป๊ะว่ามันไม่ใช่เป็นเรื่องจริงไม่มีลายเซ็นอันนี้เป็นการทำให้โลกออนไลน์นะฮะเกิดการทะเลาะกันถกเถียงกันบางคนเอามาจากคอมเมนต์เพียงไม่กี่คนที่เอาออกมาพูดนะฮะซึ่งเป็นคนคนหนึ่งที่ไม่รู้อีโหน่อีเหน่นะฮะหรือว่าเป็นคนที่คอมเมนต์ไปได้มีคลิปเสียงนะฮะได้สัมภาษณ์ท่านผู้บริหารครับได้ออกมาบอกนะครับว่าเหตุการณ์เป็นยังไงความเป็นจริงเป็นยังไงนะครับ
ผมรัชชาอุทัยจันทร์ในฐานะกรรมการของ PTT ลาว อยากให้ความมั่นใจกับท่านประชาชนลาวทุกๆท่านครับในแง่ของการดูแลในเรื่องของ PTT Station ให้มีน้ำมันอย่างเพียงพอ มอบผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพ และบริการอย่างมีประสิทธิภาพ รวมถึงผลิตภัณฑ์อื่น ๆ ที่ดูแลครบวงจรของ PTT ลาวทั้งหมด หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเราในฐานะที่ PTT ลาวอยู่ในประเทศลาวมามากกว่า 25 ปี จะดำเนินธุรกิจอย่างต่อเนื่อง ทั้งนี้การดำเนินการของ PTT ลาว เราเน้นในเรื่องของการเติบโตอย่างยั่งยืนร่วมกับประชาชนลาว และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าแผนที่เราดำเนินการในอนาคต จะเป็นการร่วมมือกันระหว่างประชาชนลาว เพื่อให้เกิดการเติบโตอย่างยั่งยืนร่วมกันครับ ขอบคุณมากครับ
ก็อย่างคลิปเสียงหรือเรื่องราวที่บอกนะครับ ทุกอย่างเป็นปกตินะครับ ไม่มีเหตุการณ์อะไรที่แย่เลย น้ำมันยังเต็มอยู่เลย ทุกอย่างยังขายอยู่ปกตินะฮะเพียงแต่ค่าเงินกีบนั้นอ่อนค่าแรงลงครับ ตอนนี้ก็ร่วมจะแตะ 600 กีบต่อ 1 บาทนะฮะ แต่ก่อนหน้านี้อยู่ที่ 300 กีบต่อ 1 บาทนะประมาณ 5-6 ปีที่แล้วนะครับ ตอนนี้ก็เหมือนประมาณว่าซื้อของเป็น 2 เท่า ถ้ามองในแง่ดีนะครับ นั่นคือการท่องเที่ยวของสปป.ลาว ทางด้านโรงแรม ทางด้านการเดินทางเนี่ยก็จะมีมูลค่าเข้ามาแทบจะเป็น 2 เท่านะครับ อีกมุมหนึ่งก็คือสิ่งที่ไม่ดีก็คือค่าครองชีพที่สูงขึ้น นั่นคือการ Import การนำเข้าสินค้าที่นำเข้าเข้ามานะครับ นั่นคือจะต้องเสียเงินถึง 2 เท่า ไม่ว่าคุณจะซื้อของนะฮะที่ Import เข้ามาจากต่างประเทศ คุณจะต้องเสียเงินถึง 2 เท่า อันนี้ค่อนข้างที่จะลำบากหน่อยนะฮะ แล้วก็คนที่อยู่ในประเทศเองเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยส่วนหนึ่งเนี่ยก็ยังใช้เงินอยู่เท่าเดิมนะครับ เพราะว่าเขาใช้เงินกีบ ค่าเงินกีบที่อยู่ในประเทศนั้นก็ยังเป็นเงินกีบที่ยังมีคุณค่าอยู่เหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าพ่อค้าแม่ค้าครับที่เมื่อไหร่ที่ไปซื้อของจากต่างประเทศนำเข้าออกมาเนี่ยแหละฮะ อันนั้นเนี่ยจะเสียถึง 2 เท่านะครับ ก็เลยเกิดความยุ่งยากนะครับ ขณะเดียวกันในส่วนของภาครัฐเองเขาก็ได้กำหนดราคา และขณะเดียวกันก็ได้ทำการ เพิ่มภาษีในส่วนของสินค้าฟุ่มเฟือยครับ นั่นคือการนำเข้าสินค้าที่เกินความจำเป็น หรือ สินค้าบางอย่างที่ไม่จำเป็นจะต้องนำเข้ามาจากต่างประเทศ ผลิตเองได้ใช้เองได้นะฮะ ก็คือเหมือนประมาณว่าตอนนี้ประเทศลาวเองก็รณรงค์ให้ใช้เงินกีบ แล้วก็ใช้สินค้าลาวครับ เพื่อทำให้เงินกีบเนี่ยสูงค่าขึ้น อีกส่วนหนึ่งก็คือการปิดร้านแลกเงิน ซึ่งจริงๆแล้วหลายๆคลิปที่ผมเคยพูดไปว่าร้านแลกเงินที่สปป.ลาวมีเยอะมากๆนะครับ เกือบทุกมุมถนน ที่เขารับแลกเปลี่ยน แล้วก็มีทั้งโลกออนไลน์ มีโทรศัพท์ไปหาเจ้าเล็กเจ้าน้อยสามารถ แลกเงินได้แล้วก็โอนให้ในทันที นั่นคือที่สปป.ลาวเนี่ยเป็นอย่างนี้มาประมาณ 20-30 ปีนะครับ เพราะว่าเขาก็เพิ่มความสะดวกให้กับนักท่องเที่ยวครับ เพื่อที่ว่านักท่องเที่ยวจะได้ใช้จ่ายอย่างเงินอย่างได้สะดวก แล้วก็ใช้เงินบาทได้ทุกที่นะณเมื่อก่อนนี้เราจะใช้เงินบาทได้ทุกที่เลยครับ จริงๆครับ เพราะว่าสปป.ลาวเนี่ยก็ชอบเงินบาทนะฮะณทุกวันนี้ก็ยังเป็นอยู่แต่ว่าทางภาครัฐเขาเองเนี่ยเขาปิดร้านเล็กๆร้านใหญ่ๆปราบร้านแลกเปลี่ยนค่อนข้างเยอะมากๆนะครับ ก็เลยทำให้นะตอนนี้ถ้าคนที่ไปเที่ยวที่สปป.ลาวเนี่ยก็จะไม่เห็นร้านแลกเปลี่ยนครับ จะมีเฉพาะธนาคารกับ สาขาที่ผูกกับธนาคารเท่านั้นที่สามารถแลกเปลี่ยนได้นะฮะเขาดูถึงขนาดที่เงินหมุนเวียนในบัญชีด้วยซ้ำไปว่าเงินหมุนเวียนในบัญชีนั้นเกิดการผ่องถ่ายไปต่างประเทศบ่อยครั้งถอนบ่อยครั้งในจำนวนที่เท่าๆกัน อันนั้นก็ถูกเพ่งเล็งโดยภาครัฐเหมือนกันครับที่ว่าเขาจะถูกดำเนินคดีในส่วนของแลกเปลี่ยนในตลาดมืดครับ แน่นอนครับไทยกับลาวหรือประเทศไหนมันจะมีคนดีและคนไม่ดีนะมีคนทั้งโจมตีและมีคนทั้งชื่นชมนะครับขึ้นอยู่กับว่าคุณจะหยิบยกประเด็นนั้นเอามาพูดต่อยังไงเสี้ยมทำให้คนทะเลาะกันยังไงนะฮะอันนั้นคือสิ่งที่ไม่ดีนะครับผมเคยพูดไปแล้วในคลิปที่แล้วคือนักจิตวิทยาเคยพูดเอาไว้ว่านะครับคนเรามักจะเสพสื่อซุบซิบนินทาด้อยค่าคนอื่นในสิ่งที่ไม่ดีก็เพราะว่า ข่าวเหล่านั้นมันทำให้เราอะรู้สึกดูดีขึ้นโชคดีขึ้นเพราะว่าเราไม่เป็นเหมือนเขาหรือแม้แต่ว่าเขากำลังดีเราก็ด้อยค่าให้เขาดูแย่ก็เพราะว่าเขาจะได้ไม่ดีเกินเหนือกว่าเราอันนี้คือสิ่งที่เป็นมนุษย์ที่ชอบเสพเรื่องราวประมาณนี้นะครับอย่างเช่นสังเกตไหมครับว่าตอนนี้จะมีละครคุณธรรมออกมาค่อนข้างเยอะเลยเกี่ยวกับเรื่องการดูถูกการด้อยค่า ผลลัพธ์ออกมาเป็นยังไงคนดูกันเป็นล้านเลยนะฮะแล้วทำหลายๆช่องไม่ว่าจะเป็นประเทศไทยเองฮ่องกงเองจีนเองฝรั่งเองทำออกมาแบบ big production มากๆเพื่อสื่อให้คนทั่วไปได้รับรู้ครับว่าการด้อยค่าการดูถูกคนอื่นเป็นสิ่งที่ไม่ดี ขณะเดียวกันข่าวดีๆมักจะไม่ค่อยดูกันเพราะว่านักจิตวิทยาก็บอกออกมาเหมือนกันครับว่าเขาจะไม่ชอบข่าวในความสำเร็จของคนอื่นลูกหลานได้รับปริญญาได้แต่งงานแล้วขึ้นบ้านใหม่มีรถคันใหม่มักจะหมั่นไส้มักจะอิจฉาแล้วก็มักจะไม่ชอบไม่ชมเชยไม่ยินดีแต่จะขุดคุยเขาอีกด้วยซ้ำไปว่าเขาได้เงินมาจากไหนก็เพราะว่านู่นนี่นั่นอะไรก็แล้วแต่เต็มไปหมดนี่แหละครับมันเป็นสิ่งที่โลกเนี่ยปั่นป่วนขอรณรงค์เลยละกันนะครับนั่นคือเสพสื่อ โปรดใช้วิจารณญาณและคนทำสื่อก็ต้องรับผิดชอบสังคมเช่นเดียวกันเหมือนกันนะฮะไม่อย่างนั้นเนี่ยคุณกำลังใส่ร้ายคนอื่นอยู่แล้วก็ทำให้เขาเสื่อมเสียนะครับแล้วก็ข่าวนี้ก็ออกมายืนยันนะครับว่าปตท. PTT ลาวปตท.ลาวนะฮะ PTTOR เนี่ยดำเนินธุรกิจเป็นอย่างดีนะครับแล้วก็เพื่อให้คนไทยและคนลาวเนี่ยได้รับสินค้าที่มีคุณภาพแล้วขณะเดียวกันทางด้านผู้บริหารก็ได้บอกออกมาว่าณอนาคตก็จะมีผลิตภัณฑ์ใหม่ๆที่เข้าไปอยู่ในสปป.ลาวนะครับเพื่อทำให้ คนที่สปป.ลาวได้เข้าถึงสินค้าที่มีคุณภาพนะฮะแล้วก็สร้างความมั่นใจครับให้กับนักธุรกิจไทยนะครับที่จะเข้ามาทำธุรกิจอยู่ที่สปป.ลาวเนี่ยก็ขอให้สร้างความมั่นใจครับว่าสปป.ลาวก็เป็นประเทศหนึ่งที่กำลังเจริญเติบโตนะครับเพราะว่า รถไฟฟ้าความเร็วสูงลาวจีนได้เข้าไปนะฮะ ทางด้านฝั่งโลจิสติกก็เพิ่มขึ้นมานะฮะ ได้เกิดนักธุรกิจไทยที่หลายๆ ธุรกิจได้เข้ามาดำเนินธุรกิจอยู่ที่ สปป.ลาวนะครับ แล้วก็มีนักธุรกิจอีกจำนวนมากนะที่กำลังเข้ามาที่ทำการลงทุนอยู่ใน สปป.ลาวครับ ก็ข่าวนี้ก็ขอรณรงค์อีกครั้งหนึ่งนะครับ ขอให้เราเสพสื่ออย่างมีสตินะครับ แล้วก็คนที่เราทำข่าวก็ขอให้รับผิดชอบต่อสังคมนะฮะ เอาข่าวจากความเป็นจริงนะฮะ ออกมาเผยแพร่ให้แต่ละคนเนี่ยเขารับรู้ว่าบ้านเมืองเราเป็นยังไง เพื่อนบ้านเป็นยังไงนะครับ
ที่ตรงนี้ ที่ใจฉันต้องการจะมาหา ได้มาเจอรอยยิ้มเหมือนทุกครา กล่าวคำทักทายสบายดี อบอุ่นใจ ทุกครั้งท่องเที่ยวไปพร้อมกับเธอ ออกไปกิน ออกไปนอน ออกไปเจอ ผจญภัยไปกับเธอช่างแสนดี แม้ว่าในบางครั้งเราห่างกัน แต่ความผูกพันเรายังอยู่เหมือนเดิม รักของเรายิ่งนานยิ่งเพิ่มเติม ใจเธอยังอยู่กับฉัน ใจฉันก็ยังอยู่กับเธอ เรายังรักกันอยู่เสมอ THAI LAO together.
คราวหน้าเราจะไปไหน เราจะไปทำอะไร ช่วยฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ กับช่อง THAI LAO together ไปไทยมาลาว ไปไหนไปกัน ไทยลาวไปด้วยกัน สบายดี สวัสดีครับ